เราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปน้ำตกบ๋าหลวงค่ะ
ไปน้ำตกบ๋าหลวงนะครับ
ครับ
ก็
ไปดูว่าน้ำเยอะไหม
ไม่ได้มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับสำหรับลุงพานทองเหมือนแม่ก้อยเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ พี่ก้อยเคยมายัง
เชฟก้อยเชฟก้อยไม่ใช่แม่ก้อยก็ยังสวยอยู่
พี่ก้อยเคยมาอยู่ใช่ไหมบ๋าหลวง นานแล้ว นานแล้ว
นานแล้ว
งั้นแสดงว่ากุ้งล่าสุดกุ้งน่าจะปี2 ปีที่แล้วที่ได้มาค่ะ
ครับ ตอนมาน้ำเยอะไหมครับ
เยอะค่ะสวยมาก
เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นระทึกกันเนาะ
ว่า
อีกไม่กี่กิโลนะครับ อีกไม่กี่นาทีเราก็จะไปถึงน้ำตก
ป่า
บ๋าหลวงบาหลวง
อ่านว่าป๋า
บาหลวงนะครับบาหลวงครับ
หลวง ค่ะแต่ว่าป๋านี่เหมือนเคยถาม เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่กันพี่ปานศักดิ์นะคะ
ครับ
ครับผม
พี่ปานศักดิ์จะพาเราไปที่นะอะไรนะอ่าง
จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างนางลอยครับ
ค่ะ
ชื่อจะเป็นทางการ
อ๋ออ่างนางใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมงคะ
ก็ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับ
อ๋อ 40
ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรครับ
1 กิโลเมตรค่ะค่ะได้เลยเดี๋ยว
ครับ ก็จะมีเดี๋ยวจะไป ดูกันที่ทางเข้าแล้วก็จะพูดให้ฟังว่าสถานีมีกี่สถานีมีอะไรบ้างครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะขอบพระคุณพี่ปานศักดิ์มาก เส้นทางศึกษาธรรมชาตินางลอย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างนางลอยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่นะครับบอกว่าแต่ละสถานีนั้นมีความหมายอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแต่ละสถานีที่ความหมายแต่ละสถานีให้ฟังว่า สถานีนี้หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรทั้งหมดมีทั้งหมด11สถานี
ค่ะ
12สถานีขอโทษที เมื่อก่อนมี13ทีนี้เรายุบไป1สถานี
ค่ะ
ก็เลยเหลือ2สถานีครับที่1
ครับผม
ก็คือต้นไผ่นั่นเอง
ครับ
พืชในตระกูลป้องๆทั้งหมดน่ะ มันอยู่ในพืชในตระกูลหญ้า
ครับ
นะครับต้นข้าวก็ใช่
อืม
อ้อยก็ใช่แต่ว่าหญ้าบางชนิดนำมาใช้ประโยชน์ได้ครับอย่างต้นไผ่ก็เป็นพืชตระกูลหญ้าและหญ้าที่ไหนสูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ
คือต้นไผ่ ครับ ต้นไผ่ด้วยการใช้อายุของมันเนี่ยประมาณ100 ปี
ครับ
พอถึง100 ปีหรือว่าไม่ถึง100 ปีก็แล้วตามเนี่ยมันจะออกอันนี้เป็นไผ่ลำเดียว
ครับ
จากของประเทศจีน
ค่ะ
มันจะขึ้นมันไม่เป็นกออย่างนี้มันจะขึ้นต้นไผ่ต้นมันเลย
ค่ะ
ครับ ดูในหนังจีนก็เห็นว่ากำลังภายในเป็นใหญ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับใช่ครับเป็นไผ่อย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มขึ้นไปทาง
ปกติเส้นพวกนี้เนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวจะมาเนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งไหมคะหรือว่าสามารถเดินเองได้
ดินเองก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเดินเองเราจะไม่รู้เลยว่า ความหมายแต่ละสถานีนั้นชื่อมันมาจากยังไง
อ๋อ
แล้วมันเกิดแล้วมันทำไมถึงตั้งชื่อนี้เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ถ้ามีเจ้าที่นำทางด้วยเราจะได้รู้
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ และระหว่างทางที่เดินมาพวกนี้เนี่ย จะกลัวคนมากกว่า เขาจะทำอันตรายเราก็ต่อเมื่อเขาจวนตัว
อ๋อ ค่ะ
เขาไม่มีทางไปแล้ว
ค่ะ
ครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นป่า ที่เราปลูกขึ้นมาเอง
อืม
แต่ต้นไม้ต้นน้อยเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันเอง
ค่ะแต่ต้นใหญ่ๆนี่คือ
ต้นยูคาครับ
ปลูกใช่ไหมพี่
บริเวณนี้นะครับ เป็นป่าเห็ด เห็ดที่เกิดบริเวณนี้ก็จะมีเห็ดขม
อืม อืม
เห็ดปวกบางชนิด
ค่ะ
แล้วก็จะมีเห็ดละโงกบ้าง
อ่า
มีหลงๆอยู่บ้างนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อมีเห็ดเดินเข้าชาวบ้านเข้าได้ตลอด
ครับ ช่วงหน้าเห็ดขมชาวบ้านจะขึ้นมาเยอะมากครับบางทีหลักร้อย
ค่ะ โอ้
แต่ว่าเราห้ามเอารถเข้ามาถึงนี่
ค่ะ
เราจะให้จอดบริเวณป้อมยามนะชาวบ้านเดินเข้ามาเอง
ค่ะ
ครับ คือเราก็เข้าใจอะเป็นวิถีชีวิตของเขา
แล้วแบบว่าพอหาได้นี่ต้องมีให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจไหมว่าเอาอะไรออกไปบ้าง
อ๋อไม่ครับเพราะเจ้าหน้าที่เองบางทีก็หาด้วยเหมือนกัน
ไม่จำเป็น <laughs> โอเค
เจ้าหน้าที่เองก็เป็นชาวบ้านแถวนี้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ครับ อยู่ละแวกนี้เหมือนกันก็หากินเหมือนกัน
ก็หาด้วยกันโอเค
ครับ บางทีเราก็อาจจะว่าเห็นปุ๊บ ขอดูหน่อยแล้วกลับมาน้ำหนักเพื่อเก็บเป็นข้อมูลแล้วว่าแต่ละคนแต่ละปีรวมแล้วยอดแต่ละปีได้เห็ดจำนวนมากน้อยแค่ไหน ทำสถิติไว้นะครับชาวบ้านมาจำนวนเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็ดได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนแต่ละปีเราเพิ่งเริ่มทำปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม อืม อ๋อค่ะค่ะ
เพิ่งเริ่มทำข้อมูลปีที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรายังไม่ทำ
อ๋อค่ะ
ครับทีนี้มาดูสถานีที่สอง
น้ำย้อย
ครับ ที่จริงแล้วบริเวณที่เห็นน้ำตกนั้นไม่ใช่น้ำย้อยนะครับ
เอาเหรอคะ
เป็นน้ำตกนะครับ
อ๋อเป็นน้ำตกเหรอคะอืมค่ะ
ครับน้ำตกขนาดเล็ก น้ำตกเนี่ยมันเกิดจากน้ำที่อยู่ ข้างบนผืนป่าเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์มากแล้วมันจะซึมซับเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ค่อยคลายตัวน้ำออกมาแล้วก็ไหลมารวมกันเป็นน้ำตกตรงนี้
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้เรียกน้ำตกแต่น้ำย้อยอยู่ข้างในบริเวณแล้วเดินเข้าไปบริเวณถ้ำเข้าไปข้างใน เราจะทำเป็นอ่างเก็บเอาไว้เป็นน้ำแร่ชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
สามารถดื่มได้
อืม
ครับ
ดื่มได้เลยแบบโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลยเหรอพี่
ครับ ใช่ครับมันจะเหมือนน้ำแร่ชนิดหนึ่งเลย
อ๋อ อ๋อเหรอโอ้ค่ะ
ครับแต่ถ้าช่วงฝนใหม่ๆมันจะออกรสส้ม
อ๋อ
รสเปรี้ยวนิดนึงแต่
ค่ะ
มันก็คือ มันจะมีแร่ธาตุจากในดินออกผสมมาด้วยแต่พอนานๆไปปุ๊บแร่ธาตุเริ่มเจือจางไปมันก็รสชาติจะเริ่มจืดครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ เราจะตั้งชื่อแห่งนี้ว่าน้ำตาแห่งขุนเขา
อืม
เพราะว่าป่าเริ่มถูกทำลายไปเยอะมากแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เหมือนว่าเขาก็ร้องไห้อยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อโอเค
ว่า ว่าจะทำร้ายเขาอีกนะ
มีความหมายมีความหมายแฝงอยู่ค่ะค่ะ
ครับครับ ตรงนี้ครับ ครับใช่ครับ จะเข้าไปดูน้ำย้อยไหมครับ
โอ้ ไปค่ะมาขนาดนี้แล้ว
ครับเชิญครับเชิญครับ
อุตส่าห์มีพี่พาทัวร์
ครับ เชิญครับ ปกติน้ำบริเวณนี้จะใสนะครับทีนี้ว่าเด็กเล็กเนี่ยอยากเล่นน้ำตรงนู้นน้ำเชี่ยว
อืม อันนี้ลึกไหมพี่
ก็ไม่ลึกมากครับ
อ๋อ
ปกติเมื่อก่อนนี้จะลึกมากเดี๋ยวนี้มันเริ่มตื้นเขินมาเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนอกจากจอบอย่างเดียวกับเสียมที่จะมาขุด
ค่ะ
ขึ้น
อ๋อ
ทีนี้มันไม่ไหวกำลังที่จะน้ำตกตรงนี้มันจะมีเฉพาะแค่หน้าฝนนะครับพอเข้าเดินหน้าแล้งนี่จะหมดแล้วครับไม่มีละ
อืม
พอความมันเป็นสมบูรณ์ข้างบนเนี่ยน้ำเริ่มระเหยหมดแล้วมันจะไม่ไหลแล้ว
เพราะว่า ตอนหนูมาเมื่อ2-3 ปีที่แล้วหนูไม่มีอันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันแล้งแล้วมันไม่มี
ค่ะ
บางทีชาวบ้านเนี่ยมาหาเห็ดปุ๊บก็จะมา อาศัยบริเวณนี้หลบฝนนะครับเห็นว่ามีปืนมีอะไรอยู่
อ๋อ ค่ะ ที่นี่มีชาวบ้านหลงป่าไหมพี่เคยมีไหม
นี่แหละครับ ไม่เคยครับ
โอ้ มัน
ประวัติเท่าที่ผ่านมาไม่เคยมี
ไม่เคยเนาะอันนี้คือน้ำย้อย
นี่นะครับ นี่แหละน้ำย้อยครับ
โอ้ที่ว่าพี่บอกว่าเป็นแบบน้ำแร่ดื่มได้เลยเนี่ยเหรอคะ
ที่มัน ครับเนี่ยครับดื่มได้เลย
อ๋อ ดีจัง
เพราะบางทีชาวบ้านแถวนี้ก็มาทำไร่บริเวณขึ้นไปจากตรงนี้ก็200 เมตรก็จะเป็นที่ไร่ของชาวบ้านเขาละ
ค่ะ
บางทีเขาก็เอาน้ำเรือมาเขาก็จะมาเอาน้ำที่นี่ไปดื่มเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนนี้มันจะเต็มนี่เลยทีนี้ว่าตรงนี้มันรั่วซึมแล้ว
ค่ะ
อ่างมาลองไว้ตรงนี้
อ๋อค่ะถ้าชาวบ้านจะมาดื่มก็เอาภาชนะ มาลองดื่มได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้ในอ่างเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ สะอาดแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะลองทีหาอะไรมาลองบริเวณนี้ให้มันไหลหลุดลงมา
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ดีจัง
มีคนเคยดื่มว่าเหมือนน้ำแร่มิโนเล่
อ๋อ ลองไหมเรา
ก็มันไม่มีอะไรมาตัดไม่
เออใช่ใช่ไม่ได้เตรียมอะไรมาค่ะ
<laughs> ได้เตรียมอะไรมา นักท่องเที่ยวมาผมก็ส่วนใหญ่บางทีก็ถืออะไรขึ้นมาด้วยบางทีก็
นะ ก็ลอง
ลองชิมไหมลองชิมไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละน้ำย้อยอยู่นี่
อ๋อมิเนเล่ มิเนเล่ธรรมชาติ
ครับ
โอเคทางโน้นต่อ
ก็จะมีเนี่ยไม้สักมะค่าแดงประดู่ชิงชันนะครับตรงเนี้ย
ค่ะ
เลยเป็นป่าสังคมตรงนี้เขาก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อย มาอาศัยอยู่เพื่อจะกิน
ค่ะ
บางทีกินใบของมันบ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ย
อ๋อก็เลยชื่อว่าเป็นสวรรค์ของสัตว์ป่า
ใช่ครับพวกกระสิกกระรอกกระแตพวกเนี้ยส่วนใหญ่ครับจะหากินใบกินผล
ค่ะ ค่ะ
ของไม้บ้างอะไรบ้าง
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ปลวกอยู่ในป่าเป็นประโยชน์ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเมื่อตายแล้วแล้วล้มลงมาเนี่ยปลวกจะไปกินแล้วก็ย่อยสลายให้เป็นปุ๋ยกับพืชตัวอื่น แต่ถ้าเกิดอยู่ตามบ้านคนไม่ดีเมื่อก่อนอยู่บริเวณนี้แต่ตอนนี้
ค่ะ
ตรงเนี้ย นี่ก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้างร่องรอยแบบนี้มันจะสร้างโพนดินขึ้นมาเป็นปลวก
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มย้ายที่อยู่ไปแล้ว เพราะว่า ตอนก่อนตรงนี้อาจจะเป็นมีตอไม้ก็ได้นะ
อ๋อ
กินหมดแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ค่ะ ย่อยสลายแห่งพื้นป่าเพราะว่ามีปลวก
ครับ ครับทีนี้เราจะเดินขึ้นสูงไปอีกนิดนึง
ครับ จากเมื่อกี้เริ่มเย็นๆก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ
เราสังเกตว่านะครับถ้าเรามองไปฝั่งซ้ายมือเนี่ยฝั่งมือผมเนี่ยป่านี้จะทึบ
ค่ะ
หนาแน่นขึ้น แต่ป่าที่เราเดินผ่านมาเรียกป่าเบญจพรรณนะครับ
อ๋อค่ะ
ต้นไม้จะบางกว่า
อืม
ภาคอีสานพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยป่าดิบแล้ง จะมีอยู่บ้างป่าปลายแต่ก็เยอะพอสมควรนะฮะแต่ของเราในที่เนี้ย มีอยู่ประมาณแค่ 15%
อ๋อ
35% เป็นป่าเบญจพรรณ
ค่ะ
อีก 50% เป็นป่าอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะเรียนรู้กันข้างหน้าอีกชนิดหนึ่งก็ 50% ที่มีเยอะที่สุดก็เรียกป่าอะไร
ค่ะ
นะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ จะมี3ไม้เด่นๆแต่ก็มีไม้พันธุ์อื่นปนเปอยู่ด้วยนะครับไม้เล็กไม้น้อยมีอยู่ก็มีมะค่าโมงประดู่ แล้วก็ตะเคียน
ค่ะ
ครับ ตรงนี้ สัตว์ก็จะเยอะเหมือนกันกระจิกกระรอกกระแตเยอะเหมือนกัน
อืม อ๋อค่ะ
ครับ นะฮะเราจะเดินต่อไปอีกนิดนึง
ค่ะ
ต้นไทรเนี่ยมันจะมีผล
ครับ
ของมันเนี่ยคือ พวกนก พวกกาพวกกระจิกกระรอกกระแตชอบมากินแล้วเป็นนักบุญในป่า
อ่า
นักฆ่าแห่งไผ่ต้นไทรโดยทั่วไปปกติมันจะมีรากอากาศ เมื่อรากอากาศถึงพื้นดินแล้วเนี่ย มันจะดูดน้ำเลี้ยงทำให้ต้นมันขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ต้นไม้ข้างๆจะโอบกอดต้นไม้นั้นตายหมดเลย
อ๋อเหรอ
เราเรียกนักฆ่าแห่งไผ่ นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ต้นไทรต้นนี้รากอากาศมันน้อยเพราะว่ามันอยู่ในที่สูง
อ๋อ
แล้วมันอยู่ไกลจากน้ำถ้าอยู่ใกล้น้ำเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีรากอากาศมากขึ้น
ค่ะ
ในพื้นที่ข้างล่างเรามีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งแต่อยู่บริเวณเหนือน้ำตกขึ้นไปนู่น
ค่ะ
มันจะเป็นต้นไทรรากอากาศเยอะมากแล้วก็โอบกอดก้อนหินเหมือนก้อนหิน
อ่า
นะฮะ อยู่ใกล้บ้านคนไม่ดี
อ่า
แต่ถ้าดีอยู่ในซากที่ปรักหักพังแล้วไปเกิดดี
ค่ะ อ๋อ
เหมือนโบสถ์ที่อยุธยาเคยเห็นในรูปไหมของจริงก็เคยเห็นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นแหละนะครับนั่นแหละมันจะไปค้ำกำแพงโบสถ์ไว้ไม่ให้พังกำแพงโบสถ์ไม่ให้พังแดคูล่าก็คือจะเจาะดูดเลือดคนแต่ทีนี้เราหมายถึงต้นกาฝาก
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ต้นกาฝากเนี่ยเมื่อไปอยู่ต้นไม้ต้นไหนปุ๊บมันก็จะเอารากชอนชัยไปหาดูดน้ำเลี้ยงต้นไม้ต้นนั้น
ค่ะ
เพื่อจะเลี้ยงตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วเรียกว่าแดคูล่าเปรียบเทียบให้เหมือนกับต้นกาฝากนั่นเอง
อืม ครับ
เราจะเห็นต้นกาฝากอยู่ก็คือ ใบเป็นรูปหัวใจอยู่ทางด้านนู้นครับ
อืม
อยู่สูงสูงนู่นนะครับ นู่น
อ๋อ
อยู่สูงมาก
ค่ะ อุ้ยเดินแป๊บเดียววันนี้สถานีที่8ละ
ครับ
อีก4สถานี
ต้นกล้วยไม้
เออ
ใช่กาฝากหรือไม่
น่าจะใช่นะเพราะมันเกาะไหมพี่ก้อยคน
ใช่
น่าจะใช่ไหมไม่ใช่เหรอคะอ๋อ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับมันแค่ไปอาศัยอยู่เฉยๆครับเป็นไม้แค่อาศัยเฉยๆแต่ว่า
ไม้อิงอาศัย
อ๋อแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อน
มันอาศัย น้ำจากอากาศจากหมอกจากน้ำฝนหรือเรารดน้ำ
ครับ
แล้วทำไมต้นกาฝากเขาอย่าง
มัน
มันเป็นไม้
ดูดกิน
คือมันเป็นไม้ที่อยู่รากละเอียดครับ
ไปลูก
เมื่อก่อนเดินทีตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยมาปรับพื้นที่แล้วก็ทำเป็นเอาไม้มากั้นเป็นบันไดให้ลงเพื่อ้
โอ
เรียบง่ายเมื่อก่อนนี้ต้องอย่างนี้เลยครับเนี่ย
เพื่อนักท่องเที่ยวจะได้เดินสบายๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ต้นไม้ชนิดนี้รู้จักใช่ไหมครับ
พี่ก้อยต้องตอบพี่ก้อย
ใช่ครับต้นบุก
เออ
บุกก็เป็น
เรามีนักพฤกษศาสตร์มาด้วยคน
ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับบุก
ค่ะ
และ เนี่ย ต้นบุก
ต้นไผ่
ต้นโจทย์
ก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันครับ
อ๋อค่ะ มาแล้วบ๋าหลวงลานลื่นเริง
ทีนี้ลานตรงนี้
แสดงว่าตรงนี้
ครับ
คือลื่นเริงนี่ยังไงพี่ความหมาย
บาหลวง บานะครับ
ก็คือลาน
ในภาคอีสานเนี่ย แปลว่า
ลานกว้างๆคือนะ
ใช่ครับ
จุด
เป็นที่โล่งๆกว้างๆบนพื้นที่สูง
ค่ะ ค่ะ
หลวงคือของราชการ
อ๋อ
ลื่นเริง ก็คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยเดิมทีสมัยเมื่อปี1619เนี่ยนักศึกษานี่เขาหนีออกก็จะมาพักกันตรงนี้ก็จะมีการเล่นดนตรีร้องรำทำเพลงของเขา
อ๋อ
ตรงนี้ครับ เนี่ยก็เรียกว่าลื่นเริงบาหลวงลานลื่นเริง
แล้วก็มีประวัติว่าตรงนี้เคยเป็นที่
ใช่
นักศึกษา14ตุลามา
ครับสมัยนั้นก็คือ อำเภอกระนวนเป็นพื้นที่สีชมพู
อ๋อค่ะ
ดอกสีขาวจะเป็นดอกคล้ายๆดอกแก้ว
อ๋อค่ะ
ส่งกลิ่นหอมมาก
อ๋อหอมด้วย
หอมมากครับ
ค่ะ ต้นอะไรนะคะ
พุทธผาหรือคอยหิน
พุทธผา
บางต้นตอนนี้มันอากาศร้อนเริ่มมีดอกเป็นบางต้น
อ๋อเหรอ มันจะออกอากาศร้อนเหรอพี่
ครับ
นี่มีดอกพี่ก้อย พี่เขาบอกว่าหอมนะ
หอมครับ
ดมไหม
แก้เบื่อเห็ด เวลาเรากินเห็ด
เหมือนต้นคดอะไรเนาะดอกคล้ายๆกัน
หอมไหม ตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้ว
ไม่ค่อยหอม
โควิดหรือเปล่าไม่ได้กินเลย <laughs> อะไรว่า
ได้อยู่อ่อนๆ ได้กินอ่อนๆค่ะเพื่อนๆคล้ายๆดอกพุธอ่ะ
ครับ
ดอกพุธบ้านเราแต่ว่าไม่ฉุนขนาดนั้น
อืม
ครับ
หรือจมูกเราเป็นโควิด
สรรพคุณทางยามันก็มีอยู่เวลาใครเมาเห็ดมาอะไรเอาเนี่ยเอาลำต้นเนี่ยไปต้ม
อ๋อค่ะ
กินแก้พิษเมา
อ๋อ
ครับ
ค่ะนี่มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆผลทานได้ไหมพี่
อันนี้ ครับพอดอกแล้วนี่ผล ไม่เคยทานนะ
ไม่เคยทาน
นี่ผลของมัน
อืมค่ะ
ปกติช่วงนี้มันจะออกผล
ครับ
พอช่วงหน้าแล้งใบจะเริ่มหล่นลำต้นจะเริ่มเปลี่ยนสี
อืม
แล้วก็ดอกจะเริ่มออก
อืม
ประมาณเดือนมีนาเมษา
ก็จะสวย
จะสวย